ทาสรักพญามังกรตอนที่15เปลี่ยนตัว ฉีอู เรื่องของไอ้คนที่ชื่ออุทิศ ฉันรู้แล้วว่ามันอยู่ที่ไหน ที่ไหนครับคุณชาย มันพวกเดียวกับจางซิงหวง ฉันแน่ใจว่าจางซิงหวง ต้องมีส่วนรู้เห็นในการตายของพ่อกับแม่ ทำไมคุณชายมั่นใจล่ะครับ ไม่มีใครจะได้ผลประโยชน์ หากหมดสิ้นคนดูแลทีแบ็ก นอกจาก เขาพูดค้างไว้อย่างนั้น แต่กระนั้นชีอูก็เข้าใจได้ไม่ยาก ครับ แล้วจะให้ลงมือจัดการจางซิงหวงเมื่อไหร่ครับคุณชาย หยางโจหมิงหมุนตัวมาสบตากับบริการคู่ใจ เราจะไม่รอให้มันลงมือ เพราะฉัน รอคอยเวลานี้มานานแล้ว สั่งให้คนของเราเตรียมตัวให้พร้อม อีกไม่กี่ชั่วโมงพวกเราจะไปบุกมันให้ถึงที่ ชีอูโค้งตัวและเดินเลี้ยวไปจัดการตามคำสั่ง ส่วนเจ้านายหนุ่มก็เดินกลับขึ้นชั้นสองไปเงียบๆ สรันรัตน์กำลังนั่งตัวสั่นอยู่บนเตียง เธอหวาดผวาตั้งแต่ได้ยินเสียงดัง แล้วเสียงร้องโอดครวญเหมือนคนกำลังขาดใจตายก็ดังตามมา ในหัวของเธอตอนนี้มีแต่ภาพของเจ้าของเสียง เธอกำลังวาดภาพผู้ชายคนหนึ่งที่ดิ้นไปมาด้วยความเจ็บปวด เสียงร้องของเขามันบาดลึกเข้าไปในหัวใจเหลือเกิน เขาคนนั้นเป็นใคร แล้วเขาจะดิ้นรนหนีความตายอยู่นานแค่ไหนกว่าเขาจะขาดใจ ตันหยง หญิงสาวสะดุ้งสุดตัวขยับร่างขึ้นไปบนเตียงเบียดเข้าหาฝาห้อง เธอน่าสงสารนักในสายตาของหยางโจหมิง เขารู้ว่าเธอได้ยินเสียงดังและเสียงร้อง เขาอยากจะปลอบใจเธอ อยากทำให้เธอหายกลัว อยากจะบอกเธอว่าอยู่กับเขา เธอไม่จำเป็นจะต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น แต่ทว่าในเวลาแบบนี้ เขาคงทำได้ไม่มากอย่างที่คิด เป็นอะไร ถามออกไปทั้งๆที่รู้ คุณ ฆ่าคนตาย มันเป็นวงจรของมาเฟีย เธอน่าจะเข้าใจ ถ้าฝ่ายหนึ่งไม่ตาย อีกฝ่ายก็ต้องตาย ร่างสูงทรุดลงนั่งบนเตียง ไขว้แขน ดึงเสื้อที่สวมออก มือใหญ่ กระชากผ้าพันแผลออกแรงๆ ฉันก็ทำเพื่อปกป้องตัวเอง แต่เธอคงอยากให้ฉันตายมากกว่า บาดแผลตรงสีข้างยังคงมีเลือดซึมออกมา สรันรัตน์ส่ายหน้า ค่อยๆถดตัวเข้ามาใกล้ เธอพยายามบอกตัวเองให้เข้าใจในความเป็นมาเฟีย เลือดของพวกเขาจะหลั่งออกมาจากร่างเมื่อไหร่ก็ได้ ความเจ็บปวดที่ต้องเผชิญตลอดเวลา ไม่มากก็น้อย เธอยังไม่เคยได้รู้สึก ไม่เคยได้สัมผัส จนเมื่อต้องมาอยู่กับเขา เลือดสีสดที่เห็นอยู่ตามตาในตอนนี้ มันบอกได้ชัดเจนว่าความตายอยู่ไม่ไกลจากตัวเธอเท่าไหร่ สำหรับเขา มาเฟียใหญ่แห่งเกาะฮ่องกง น่าจะยืนอยู่ระหว่างความเป็นกับความตายมาตลอด แผลของคุณกำลังจะสมาน ให้ฉันทำแผลให้ใหม่นะคะ ไม่ต้อง เขาตะคอกเสียงโครม เหวี่ยงแขนมากระชากร่างนุ่ม ให้ไปเกยอยู่บนหน้าขา บีบต้นแขนเล็กๆ จนเจ้าตัวต้องนิ่วหน้า ฉันเจ็บ เธออยากให้ฉันตายไม่ใช่เหรอ ตันหยง ตอบฉันมาสิ สรันรัตน์ไม่เข้าใจอารมณ์แปรปรวนของเขาเลยสักนิด ตอนเข้ามาหน้าตาก็ยังดีๆ ไฉนตอนนี้กลับทำท่าดุดัน ราวกับจะหักคอเธอจิ้มน้ำพริก เธอควบคุมสติไว้ให้มั่น พยายามมองผู้ชายตรงหน้าให้ละเอียดถี่ถ้วน บางทีอาจจะได้รู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ ฉันไม่ได้อยากให้คุณตาย ถึงแม้ฉันจะเกลียดคุณแค่ไหนก็เถอะ โกหก เธอเกลียดฉันเพราะฉันทำร้ายครอบครัวของเธอ เธออยากให้ฉันตายก็บอกมา อย่าพยายามปฏิเสธ ทั้งที่มันเป็นความจริงเลยตันหยง สรันรัตน์อาปากค้าง เสียงของเขาค่อยๆหรี่ลง แล้วเธอก็รู้สึกว่ามันเจ็บปวดเจียนตาย อย่าบอกนะ ว่าเขากำลังเจ็บปวดที่คิดว่าเธออยากให้เขาตาย โจหมิง ตันหยงไม่เคยคิดอยากให้คุณตายจริงๆนะคะ ถ้าตันหยงคิด ตันหยงจะรักษาแผลให้คุณทำไม เชื่อตันหยงเถอะนะคะ เธอพยายามพูดเสียงอ่อน เอาน้ำเย็นเข้ารูปเหมือนทุกครั้ง เธออยากให้ฉันตาย ก็เพราะเธอจะได้กลับไปหาคนรักของเธอไง ตันหยง คนรัก ตันหยงไม่เคยมีคนรัก ตันหยงยังไม่เคยรักใคร คุณเอาที่ไหนมาพูด อย่างโจหมิง คลายมือออกจากต้นแขนนุ่ม เขาพยายามควบคุมอารมณ์ที่กำลังพุ่งพล่าน เพียงแค่คิดว่าตนจะไม่ได้กลับมา แล้วเธอก็จะกลับไปหาผู้ชายคนนั้น ความรู้สึกเดือดดาลก็วิ่งปราดเข้ามาในใจ เขาคงทำใจ ปล่อยให้เธอไปเป็นของคนอื่น ทั้งที่เธอเป็นของเขาอยู่แบบนี้ไม่ได้แน่ๆ เขาไม่มีวันทำได้ นอกเสียจากเขาจะไม่มีลมหายใจไว้รั้งเธอเท่านั้น เธอไม่เคยรักใครเลยเหรอ ตันหยง ไม่เคยจริงๆนะเหรอ แววตาที่คล้ายจะตัดพ้อจ้องหน้าเธออย่างเศร้าหมอง หญิงสาวยกมือขึ้นรูปใบหน้าคมคาย เขาจะรู้ไหมนะว่าที่จริงเธอโกหก ความรักมันเพิ่งเกิดขึ้นตั้งแต่เธอสวมกี่เพ้าแล้วสบตากับผู้ชายคนหนึ่ง ความรู้สึกแปลกๆที่มาพร้อมกับความเจ็บปวด เขาเป็นคนเดียวที่ทำให้เธอรู้สึกแบบนั้น ฉัน รักผู้ชายคนหนึ่งที่เพิ่งจะรู้สึกว่ารักเขาหมดหัวใจเมื่อไม่นาน แต่เขาจะไม่มีวันรู้ เพราะเราคงไปด้วยกันไม่ได้ ทำไมล่ะ ทำไม เธอถึงคิดว่าไปด้วยกันไม่ได้ เพราะเขาไม่เคยรักฉันไง ฉันเป็นฝ่ายรักเขาแค่ข้างเดียวตลอดมา หัวใจของหยางโจหมิงที่คล้ายจะพองโตในทีแรก กลับเหี่ยวแฟบลงในนาทีต่อมา ผู้ชายที่เธอพูดถึงไม่ใช่เขาแน่นอน ดวงตาคม หลุบลงปิดกั้นความรู้สึก สรันรัตน์คงพูดถึงผู้ชายที่กำลังตามหาตัวเธออยู่ ผู้ชายคนนั้นช่างโชคดีจริงๆ ต่างจากเขา ไม่ว่าจะแสดงออกยังไง เธอก็ไม่มีวันมองเห็น เพราะเธอไม่รักเขา งั้นเหรอ อีกไม่กี่ชั่วโมง ฉันจะต้องไปสะสาง เรื่องที่ค้างค้างเอาไว้ คงพอดีกับที่พ่อของเธอมา อ๋อ ฉันมีเรื่องอยากจะบอกเธอด้วยนะ คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้เธอดีใจ อะไรคะ เหมยลี่กำลังกลับมา บอกเธอไปแล้วก็ได้แต่กั้นใจฟังคำตอบ เหรอคะ ถ้างั้น คุณจะปล่อยฉันกลับบ้านแล้วใช่ไหม มือนุ่มคว้ามือใหญ่มาบีบอย่างดีใจ ชายหนุ่มมองรอยยิ้มสดใส ของเธออย่างเจ็บปวด ถ้าเธอต้องการจะไป ฉันจะปล่อยเธอไป จริงๆนะคะ เธอถามย้ำเพื่อความมั่นใจ แล้วหยางโจหมิงก็พยักหน้าตอบรับ ฉันดีใจที่สุดเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ ความดีใจ ทำให้เธอกอดคอเขาแน่น ชายหนุ่มกระพริบตาถี่ๆไร้อารมณ์ที่กำลังตีตื้น เขาตัดสินใจแบบนี้ ก็เพื่อสิ่งนี้ไม่ใช่หรอ ท่าทีเศร้าสร้อย ในยามที่เธอกล่าวถึงความรักที่ไม่สมหวัง ทำให้เขาอยากจะปลอบใจ และบอกว่า มองคนข้างกายบ้าง เขาทำร้ายเธอมานานแล้ว ไม่มีประโยชน์อะไร หากจะรั้งเธอไว้ ในเมื่อเธอไม่อยากอยู่ ก็ต้องปล่อยเธอไป หยางโจหมิง ลูบแผ่นหลังบอบบาง เต็มอ้อมกอด ความอบอุ่นแบบนี้จะอยู่กับเขาอีกไม่นาน นี่จะเป็นการกอดครั้งสุดท้ายของเราสินะ สรันรัตน์ดันตัวออกห่าง แล้วมองหน้าเขา ราวกับ จะบันทึกไว้เต็มหัวใจ น้ำตาใสๆค่อยๆรื่นออกมา ถ้าเพียงกระพริบตาสักนิด ก็คงจะไหลกลิ้งออกมาอาบสองแก้ม เธอรู้สึกเจ็บปวดไม่น้อย ที่ต้องจากผู้ชายมือเปื้อนเลือดคนนี้ แต่ตอนนี้สายตาของเขามันฉายแววที่เธอไม่รู้จัก เธออ่านแววตาคู่นั้นไม่ออก ไม่รู้จริงๆว่ามันหมายถึงอะไร ฉันอยากให้คุณจำไว้อย่าง ฉันไม่เคยเกลียดคุณจริงๆเลยสักครั้ง ขอบใจมากนะ ตันหยง ฉันไม่รู้ว่าต้องพูดคำนี้สักกี่ครั้ง ทั้งที่ฉันทำร้ายเธอมาตลอด แต่เธอไม่เคยเกลียดฉันเหมือนที่พูด ถือว่าเป็นบุญของฉันแท้ๆ กลับไปนี่ เธอคงใช้ชีวิตอย่างเป็นสุขเสียทีนะ ค่ะ คุณก็เหมือนกัน ถ้าวงจรมาเฟียเป็นแบบที่คุณบอก ฉันก็หวังจะให้คุณระมัดระวังตัวบ้าง ถ้าคุณบาดเจ็บ ก็ควรจะไปหาหมอ ตันหยง เขารู้สึกซาบซึ้ง ที่เธอเป็นห่วงเป็นใยเขาแบบนี้ อ้อมแขนกำยำ ตวัดกอดร่างนุ่มไว้แน่น ฉัน คำพูดที่กระซิบข้างหูมันดังขึ้นเพียงคำเดียว แล้วพวงแก้มนุ่มเนียน ก็ถูกคอเคลียทั้งปากและจมูก ถูกสายซอกคอหอมๆ ก่อนจะวกขึ้นไป จูบกลีบปากหวาน ซึ่งเธอก็ได้แต่เผยอรอรับการรุกราน จุมพิษวาบหวาม คงจะเกิดขึ้นเป็นครั้งสุดท้าย หญิงสาวตอบสนองเขา เท่าเทียมกับที่มอบให้ คุณโจหมิง ตันหยงรักคุณ ประโยคสุดท้ายที่กระซิบบอกในใจ มือนุ่ม คล้องลำคอแกร่ง ดึงรั้งร่างใหญ่ให้โน้มต่ำ ก่อนที่ตนจะเอนตัวนอนบนเตียง ถ้าครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย เธอจะมอบความรักเต็มเปี่ยมในหัวใจให้เขา บอกรักเป็นภาษากาย โดยไม่คำนึงว่าเขาจะเข้าใจหรือไม่ และเขาจะรักเธอตอบหรือไม่ก็ตามที ทำแบบนี้ ฉันจะไม่หยุด ตันหยง ไม่ต้องการให้หยุด แม้สักวินาทีเดียว ตันหยง ฉัน อยากบอกว่า ไม่อยากให้ไปใจจะขาด แต่ติดที่ หากเขาไปแล้วไม่กลับ เธอจะอยู่กับใคร ตันหยงเข้าใจค่ะ คุณไม่ต้องพูดอะไรนะคะ แค่ทำอย่างเดียวก็พอ เท่านั้นเอง ชายหนุ่มก็หมดความยับยั้งชั่งใจ เขารีบถอดเสื้อผ้า ทั้งของตนและของเธอออก อึดใจต่อมา ทั้งคู่ก็เปลือยเปล่าอยู่ในอ้อมกอดของกันและกัน ทั้งคู่ต่างมอบรอยยิ้มให้กัน ท่ามกลางความหวังว่า ภาษากายจะสื่อบางสิ่งบางอย่าง ที่ฝังแน่นอยู่ในหัวใจให้ต่างก็รับรู้ ตันหยง ถ้าฉันจะถามเธอสักนิด เธอจะตอบได้ไหม เป็นอีกครั้งที่เขาไม่คิดจะปล่อยให้ความอยากรู้ ไม่ได้รับความกระจ่างแจ้ง จุมพิษทอดถอน แต่ยังคอเคลียอยู่เหนือปาก ค่ะ อย่าถามมากนักนะคะ เพราะตันหยงไม่อยากตอบ คิ้วเข้มขมวดมุ่น งุนงงกับคำบอกกล่าว ทำไม ทำไมถึงไม่อยากตอบคำถามของฉัน สรันรัตน์มอบรอยยิ้มแสนหวาน เกลี่ยปลายนิ้ว ไร้โครงหน้าคมคาย เพราะมันจะเสียเวลาอันมีค่าของเราไงคะ พูดออกไปแล้วก็หน้าแดงซ่านด้วยความขวยเขิน จริงเหรอ เธอกำลังจะบอกว่า เวลาที่อยู่กับฉัน เป็นเวลาอันมีค่าของเธอสินะ หัวใจของหยางโจหมิงพองโต เขาเผยรอยยิ้มที่ทำให้โลกสดใสให้เธอ ช่วงเวลาทุกวันทุกนาทีในชีวิต ตันหยงถือว่ามันมีค่ามากที่สุด ขี้โกงนี่นา ถ้างั้นต้องถูกลงโทษ ร่างหนา ทาบทับร่างนุ่มไว้เพียงครึ่ง จับจ้องใบหน้าสวยหวาน คล้ายจะบันทึกเอาไว้ในหัวใจ ริมฝีปากอิ่ม ถูกทาบทับ บทคลึงไปมา เขาไม่อยากจากเธอไปเลย ให้ตายสิ ดวงตาหวานฉ่ำ กวาดมองไปทั่วเรือนร่างหอมหวาน ไฟพิศวาสในดวงตา รามไปทั่วร่าง เนื้อนวลเนียนละเอียด ยิ่งมองก็ยิ่งหลงไหล ตันหยง เธอมีคนรักหรือยัง หญิงสาวไม่ตอบ แต่สายหน้าระรัว จนผมสยาย แล้วสมมุติว่าเธอมีคนรัก แต่เธอต้องเสียตัวให้ฉันแบบนี้ เธอจะทำยังไง เธอทำท่าคิด ตันหยงคิดว่าการหายตัวไปนาน คนทั่วไปต้องคิดว่าตันหยงคงไม่เหมือนเดิม ถ้าเขาทำใจยอมรับได้ ตันหยงก็คงจะคบกับเขา แต่ถ้าเขามีท่าทีรังเกียจ ตันหยงจะไม่รีรอที่จะเลิกรากับเขา คนเรารักกันก็ต้องเข้าใจกันใช่ไหมคะ จริง แล้วเธอล่ะ เธอจะลืมฉันได้หรือเปล่า ไม่ค่ะ ถึงยังไง ตันหยงก็ไม่มีทางลืมคุณได้ คุณเป็นผู้ชายคนแรกในชีวิตของตันหยง หยางโจหมิงทำหน้าเมื่อย นึกว่าจะได้ดีใจ จนเนื้อเต้นกับคำตอบ ที่ไหนได้ เขามีฐานะ เพียงแค่ผู้ชายคนแรกเท่านั้นดอกหรอ สำหรับฉัน เธอไม่ใช่ผู้หญิงคนแรกในชีวิต แต่เธอจะเป็นผู้หญิงคนเดียว ที่ฉันไม่คิดจะลืม ฉันไม่มีวันลืมเธอเด็ดขาด จบคำพูดหวานๆด้วยจูบที่หวานกว่าเก่า คราวนี้ไม่มีคำถามใดๆต่อไป เขาประทับจุมพิษไปทั่วร่างสวย เน้นย้ำยังย่ามใจทุกสัดส่วน หญิงสาวถอนหายใจหนักหน่วง ประคองศีรษะทุยสวยได้รูป สัมผัสบอกว่าเขากำลังมีความสุข โจหมิง สรันรัตน์รู้สึกคล้ายจะขาดใจ ลมหายใจของเธอทีรัว จนจับจังหวะไม่ถูก เลือดในกายร้อนชา เหมือนคนเป็นโรคความดันโลหิตสูง หากแต่ท่ามกลางความร้อน เธอรู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่บนภูเขาน้ำแข็ง มันหนาวเหน็บ จนเนื้อตัวสั่นระริก หยางโจหมิงตั้งหน้าตั้งตาปรนเปรอให้เธอมีความสุขเต็มที่ ครั้งนี้เขาตั้งใจกว่าครั้งไหนๆ และอยากจดจำทุกตารางนิ้วบนร่างกายของเธอ หากทว่าพรุ่งนี้เขาไม่มีสิทธิ์ได้จับจองเป็นเจ้าของ เขาจะได้ทิ้งร่องรอยไว้ให้เธอได้จดจำ เธอสวยมาก ตันหยง คุณพูดแบบนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ ไม่รู้สิ ฉันก็พูดไปตามที่เห็น หยางโจหมิงจะจดจำทุกช่วงเวลานี้ไว้ ตราบเท่าที่เขายังมีลมหายใจ ความสุขที่ได้มีคนร่วมใช้อากาศหายใจในห้องเดียวกัน เป็นความสุขชนิดที่ยากจะพรรณนา ได้แต่เก็บไว้ในซอกเล็กๆของหัวใจ ซอกที่ลึกที่สุด ที่ยากจะลืมเลือนมากที่สุด เมื่อได้ปลดปล่อยความสุขที่ค้างค้างอยู่ในร่างกาย ร่างกายของทั้งคู่ก็รู้สึกเบาหวิว และเต็มตื้นไปด้วยความรู้สึกดีๆ ชายหนุ่มยกปลายนิ้วที่มีบางสิ่งเกี่ยวอยู่มาอวดหญิงสาว สร้อยของตันหยงนี่ คุณเอาไปตอนไหน เธออุทานอย่างตกใจ พลางตะปบมือลงบนลำคอว่างเปล่า ก็เอามาตอนที่เธอไม่ทันรู้สึกไง อย่ามาว่าฉันนะ เพราะฉันขอเธอแล้ว สรันรัตน์งุนงงไม่น้อย แต่ก็อมยิ้มไม่คิดจะต่อว่า หลายครั้งที่เขากระซิบบางอย่างอยู่ข้างหูเธอ เธอจับใจความได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็มัวแต่ปล่อยตัวปล่อยใจให้เคลิบเคลิ้มไปกับสัมผัสปลุกเร้า จนไม่ทันได้สดับรับฟังถ้อยคำบางอย่าง เอาไปแล้วต้องสวมนะคะ ตันหยงให้คุณ ใครให้มาหรือเปล่า แทนที่เธอจะตอบ กลับหยัดตัวขึ้น แล้วสวมสร้อยเส้นนั้นลงบนลำคอของเขา ดีนะคะ ที่ตะขอมันไม่ได้หักออกจากกัน ไม่งั้นก็ใส่ไม่ได้แล้ว มันไม่ใช่คำตอบที่เขาต้องการ แม้การลุกขึ้นนั่ง สวมสร้อยให้เขา จะทำให้รู้สึกชื่นใจขึ้นมาบ้างก็เถอะ เขาก็ยังอยากได้ยินคำตอบจากปากเธอ ถ้ามีคนให้เธอมา สร้อยเส้นนี้คงไม่เหมาะกับฉัน ตันหยงซื้อเองค่ะ คำตอบคล้ายจะยืนยันจากปากอิ่ม ทำให้ชายหนุ่มต้องถอนหายใจยาว เขาจับจี้สี่เหลี่ยมยกขึ้น แล้วกดแนบกับปากตัวเอง เธอมองการกระทำของเขาอยู่ชั่วขณะ ก็โน้มหน้าลงมาจูบแผ่นจี้บนลำคอของเขาบ้าง ขอให้คุณปลอดภัย เธอบอกหลังจากเงยหน้าขึ้นส่งยิ้มเศร้าๆ มันจะเป็นเครื่องรางของฉัน และฉันเชื่อว่ามันจะคุ้มครองฉันได้ตันหยง จุมพิษเว้าวอนและเร่าร้อนเกิดขึ้นอีกครั้ง หญิงสาวจรดริมฝีปากทาบทับแผ่นที่เล็กๆ เธอขอฝากเขาไว้กับเครื่องรางชิ้นนี้ หลังจากนั้นบทรักก็เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง คราวนี้สรันรัตน์เป็นฝ่ายคุมเกม ร่างเปลือยเปล่านั่งทับอยู่บนร่างกำยำ ชายหนุ่มไม่ปล่อยให้เธอต้องเหนื่อยตามลำพัง เขาโต้ตอบอย่างไม่ลดละ ดวงตาสีสนิมมองดอกไม้งามแรกแย้มที่คุมเกมอยู่เบื้องบน เก่งมากคนสวย คำชมเปราะยิ่งทำให้เธอฮึกเหิม ความเหนื่อยอ่อนใกล้จะมาเยือน แม้จะทำให้เหนื่อยจนหอบ แต่ความสุขที่ตั้งใจจะมอบให้เป็นกำลังใจให้เธอไม่ท้อถอย ทว่าเรี่ยวแรงของเธอเริ่มอ่อนลงเรื่อยๆ จนในที่สุด ชายหนุ่มก็ต้องเป็นฝ่ายคุมเกมด้วยตัวเอง จำคำของฉันไว้นะ ตันหยง อย่าผูกพันกับใคร ถ้าไม่รัก เธอได้แต่อมยิ้มน้ำตารื่น ไม่มีเสียงร่ำไห้ แม้แต่เสียงสะอื้นก็ไม่ดังออกมา เธอจะกลับบ้านไปพร้อมกับความรักที่เก็บเงียบไว้เพียงลำพัง ลาก่อนนะคะ หยางโจหมิง สรันรัตน์ ธราเข้าไปกอดเอวหนาของพ่อแน่น เธอร่ำไห้ออกมาอย่างหนักหน่วง จนร่างสั่นระริก ไม่ว่าบิดาจะปลอบใจอย่างไร ก็หาได้ทำให้หยาดน้ำตาที่ไหลกลับไปดังเดิม ฉะนั้นคนเป็นพ่อ เมื่อไม่รู้จะทำยังไง ก็ได้แต่โอบกอด รูปหัวรูปบ่า ของคนเป็นลูกอย่างนั้น จนกระทั่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ หญิงสาวเงยหน้าขึ้นมองพ่อทั้งน้ำตา คำถามแรกที่เธอถาม ทำให้นายอรรถวัฒน์ต้องย่นคิ้ว คุณหนูหยาง มาพร้อมคุณพ่อหรือเปล่าคะ เอ๊ะ หมายความว่ายังไงลูก นี่พ่อมาคนเดียวนะ หรือว่า ใช่ค่ะ คุณหยางโจหมิง จะพาคุณหนูหยางกลับมาแล้ว ตันหยงได้เป็นอิสระแล้วค่ะคุณพ่อ สรันรัตน์ร่ำไห้ ปริ่มใจจะขาด ทำให้บิดามึนงงว่า เหตุใดบุตรสาวถึงไม่มีท่าทีดีใจอย่างที่ควรจะเป็น การร้องไห้ในครั้งนี้ เขาแน่ใจว่ามันไม่ได้เกิดจากความยินดี ที่จะมีอิสรภาพ แต่มันเกิดจากความเจ็บปวดในใจอย่างรุนแรงต่างหาก ไม่มีครั้งไหนที่บุตรสาวจะร้องไห้ได้มากเท่านี้ ก็แสดงว่าเธอต้องเจ็บปวดมากกว่าทุกครั้ง แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้เธอบาดเจ็บขนาดนี้ ตันหยง ร้องไห้ออกมาเถอะลูก ถ้าน้ำตาจะชำระความเจ็บปวด ก่อนจะไหลออกมาได้ ไม่ว่าลูกจะเจ็บช้ำด้วยเรื่องอะไรพ่ออยากให้ลูกรู้เอาไว้ ว่าหนูยังมีพ่ออยู่นะลูก คุณพ่อคะ คุณโจหมิงไปแล้วใช่ไหมคะ เขาไปแล้วใช่ไหมคะ เออ ตอนที่พ่อเข้ามา พ่อก็ไม่เห็นเขาแล้วนะลูก พ่อยังแปลกใจไม่หายว่าทำไม พวกนั้นถึงยอมให้พ่อเข้ามาหาลูกง่ายๆ สรันรัตน์เงยหน้ามองบิดาปากคอสั่น ดวงตาแดงช้ำ แก้มนวลเปรอะเปื้อนไปด้วยคราบน้ำตา คนเป็นพ่อเห็นดังนั้นก็รู้สึกเจ็บปวดไปด้วย เขาอยากถามถึงสาเหตุที่ทำให้เธอร้องไห้อย่างหนัก แต่แล้ว เขาไปหาจางซิงหวง เขาจะต้องไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ คุณพ่อ นี่เองที่เป็นสาเหตุ ที่ทำให้เธอร่ำไห้ปริ่มจะขาดใจ คนเป็นพ่อทำไมจะดูไม่ออกว่าลูกสาวมอบหัวใจให้พญามังกรไปเรียบร้อยแล้ว โธ่ ตันหยงลูกพ่อ ความรักที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ก็จะจบลงรวดเร็ว นายอัธวัฒน์ไม่รู้ว่าฝ่ายชายจะรู้สึกยังไงกับเธอ หากแต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะต้องทำหน้าที่พ่อที่ดีที่สุด เขาจะต้องพาลูกกลับบ้าน ส่วนอนาคตจะเป็นยังไงต่อไป เขาแน่ใจว่าพญามังกรดำต้องรู้ดีว่าควรทำอย่างไร หยางเหมยลี่ก้าวขึ้นบันไดบ้านของตัวเองช้าๆ เป็นเดือนแล้วสินะ ที่เธอไม่ได้มาเหยียบบันไดบ้าน กลับมาครั้งนี้ พี่ชายของเธอจะลงโทษน้องสาวหัวดื้ออย่างไร เธอก็พร้อมจะรับโทษทุกอย่าง และจะบอกว่าเธอจะไม่ไปไหนอีก กลับมาแล้ว เธอก็อยากจะนอนแช่น้ำอุ่นๆ ให้สบายใจสักนิด แต่ไฉนบ้านช่องถึงได้เงียบเชียบแบบนี้ พี่ชายของเธอหายไปไหน ยินดีต้อนรับกลับบ้านค่ะ คุณเหมยลี่ นาอีเฟย เหมยลี่ สวมกอดแม่นมด้วยความคิดถึง แล้วหอมแก้มย่นๆ ทั้งซ้ายขวา อย่างที่เคยกระทำ แก้มของคนที่เลี้ยงดูมานอกจากพี่ชายแล้ว ยังหอมและนุ่มเสมอ สบายดีหรือเปล่าเหมยลี่ สบายดีค่ะ นาอี้เฟย แล้วนี่พี่โจหมิงไม่อยู่หรอคะ เสียงทอดถอนหายใจของเทียนอี้เฟยดูคล้ายจะหนักใจนัก เพิ่มความสงสัยให้หยางเหมยลี่ และสังหรณ์ใจว่ากำลังจะเกิดเรื่องร้ายๆขึ้นแน่นอน พี่โจหมิงไปไหนคะนาอี้เฟย บอกเหมยได้เถอะนะคะ โจหมิง ยกพวกไปบุกถล่มจางซิงหวงถึงที่ หลังจากที่เขาถอนหมั้นกับจางเอี้ยจือ และรู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังการตายของพ่อกับแม่ ก็คือจางซิงหวง แล้วพี่โจหมิง พาคนของเราไปมากพอหรือเปล่า เหมยลี่จะไปช่วยพี่โจหมิง เพราะความเป็นห่วงพี่ชาย และสำนึกดีที่อยากไถ่โทษในการกระทำของตน ทำให้เธอนึกอยากจะไปช่วยพี่ชายอีกแรง เธอรู้ว่าอิทธิพลของจางซิงหวงนั้น แม้จะไม่มากเท่าพญามังกรดำ แต่การเพลียงพล้ำก็เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ไม่ได้นะเหมยลี่ มันจะทำให้โจหมิง ห่วงหน้าพะวงหลัง แล้วจะทำให้เขาไม่มีสมาธิ แต่ว่าเหมยลี่เป็นห่วงพี่โจหมิง นาเชื่อว่าโจหมิงต้องปลอดภัย เหมยลี่ทำใจให้สบาย รอฟังข่าวอยู่ที่บ้าน น้าสั่งให้เป่าปงโทรมาบอก ถ้าฝ่ายเราเอาไม่อยู่ น้าจะให้คนของเราที่เหลือไปช่วย ไม่ต้องเป็นห่วงนะ น้าเชื่อว่ายังไงซะ โจหมิงจะเอาชีวิตรอดกลับมาจนได้ เขาจะตายไม่ได้ ตราบเมื่อหัวใจไม่อยู่กับตัว นาอี้เฟย หมายความว่ายังไงคะ สายตาของเทียนอี้เฟยปะทะกับร่างเล็กของสรันรัตน์และนายอัธวัฒน์ เธอจึงพยักพเยิดเป็นการบอกใบ้สรันรัตน์เดินเข้ามาพนมมือไหว้แม่นมและหยางเหมยดี ตันหยงมาลาค่ะ หยางเหมยดีจับมือเล็กแล้วทอดสายตาอ่อนเชื่อมให้เธอ สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ไม่อาจทดแทนกันได้จากความมีน้ำใจของสาวน้อยผู้นี้ ฉันขอบคุณเธอมากนะ ที่ช่วยเหลือทุกอย่าง เราก็ต้องขอโทษเธอมากเช่นกัน ที่ทำให้เธอต้องทุกข์แบบนี้ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ อย่าโทษตัวเองเลย ความรักเป็นสิ่งสวยงาม เมื่อยามรักใคร ใครก็อยากใกล้ชิดกับคนรักทั้งนั้น ไม่มีใครที่อยากจะพลัดพรากจากคนรักหรอกค่ะ สรันรัตน์ส่งยิ้มเศร้าๆ ให้กับน้องสาวของคนที่เธอรัก คำปลอบใจของเธอก็เหมือนปลอบใจตัวเอง แต่ความรักที่เกิดขึ้นกับเธอ มันยากที่จะบรรจบ บางที คนเราก็ทำอะไรลงไป โดยไม่คิดไตร่ตรองให้ดีก่อน ความรักที่เรามองเห็น อาจจะอยู่ห่างไกล จนเราเอื้อมมือไม่ถึง ฉันขอให้คุณตันหยงมีความสุขหลังจากนี้นะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณเหมยลี่ กล่าวขอบคุณเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่พ่อลูกจะจูงมือเคียงกันออกไป พกพาความทุกข์และอิสรภาพกลับเมืองไทย โดยหาได้มีความสุขดังที่หยางเหมยลี่อวยพร